เอาละครับสวัสดีผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้เรามาอยู่กันใน LUCKY FUN 89 อยู่กันใน PragmaticPlay เกม Sweet Bonanza นะครับนะ ทุน 1,000 เหมือนเดิมนะครับผมก็จัดไปครับ ไม้หมานของเราครับผมไม้แรก bet 3 บาทครับ ไม้300ของหมานของฉันเองครับผมจัดไป โอ้โห องุ่นอีกตัวเดียวมาให้หน่อยก็ไม่ได้ อ่ะตัวคูณยังไง สวย ยังไงต่อไหลไปแล้วตัวคูณเพิ่มหน่อยไหมสวยงามคูณ8มีอีกไหม ไหลไป20คูณ8ไป1ทีหวานเจี๊ยบไปก่อนรางวัลระดับซูเปอร์ไป1ที เฮ้ยอย่าบอกนะว่าจะให้แค่เนี้ย มีคูณ5มีคูณโอ้โห มาสัก10 บาทก็ไม่ได้เนาะ ขอทุนคืนหน่อยนะ สวยทุนคืนหน่อยเร็ว สวยงามทุนคืนหน่อย ยังไง ดีไหลไปตัวคูณเพิ่มอีกหน่อยสวยงามคูณ13เย่ เย่เซนเซไปอีก1ที มาอยู่แดนบวกแล้ว ยังไง องุ่นเอ้ยไหลมาอีกอันหนึ่งก็บอกได้ ไปครับขึ้น5 บาทเลยเรา วัยรุ่นไทยใจต้องสู้ จัดไป ให้ภาพมันเล่าไป โอ้โห ไม่ไหลไม่จ่ายอะไรเลยตัวคูณก็บ่มี ลุกไปหยิบของแป๊บเดียวกลับมาเกลือซะงั้น โอ้โหคูณ12เฮ้ย โอเค ยังไง โอ้ไม่ไหลหน่อยอะ ไหลสักนิดหนึ่งก็ยังดี อ่ะตัวคูณ สวย มีอีกไหม สวย ยังไงโอ้โหลูกพีชอีกนิดเดียวเอง28คูณ16 452เซนเซไปอีกหนึ่งทีกลับมาอยู่แดนบวกอีกครั้ง แล้วยังไง สวยองุ่นอีกลูกเดียวสวยงาม ตัวคูณ โอ้โห เอาไปอีก140หวานเจี๊ยบ โอเค กลับมาอยู่แดนบวก อย่างสมศักดิ์ศรี จัดต่อ ขึ้นเป็นเบ็ด6ครับผม เดี๋ยวรอบต่อไปเราจะเทกระจาดนะเพราะฉะนั้นรอบนี้เราจะ ถ้าไม่ปังเราจะเทกระจาดนะ แต่ถ้าปังเราหนีเลยนะ โอเค ไหนตัวคูณมีอีกไหม เฮ้ย แน่พอตัวคูณเยอะๆปุ๊บเราไม่ค่อยจ่าย ไม่ไหลเลยครับตัวคูณเยอะสวยงามสปริงเข้าซ้อนแบบนี้หวานเจี๊ยบดีครับ โอเค เพิ่มมาอีก5สเปล กล้วยสวย ลูกพีชตัวคูณเพิ่มหน่อยสวย20คูณ16โบ๊ะไปอีก300ซุปเปอร์ไป1ที เอาว่ะ โอ้ ยังดีมีตัวคูณเยอะครับตัวคูณคอยช่วยได้อยู่ หุยคูณ20คูณ30เอาหน่อยสวยงามไหลไป คูณ35ไม่เยอะเท่าไหร่แต่ได้อยู่ครับผมเซนเซไปอีก600หวานเจี๊ยบ แล้วเหลืออีก3หมุนแน่ ยังไง มีไหมโอ้โห จบดีฮะ 1,900กำไร900บ้าบอใครจะอยู่ก็อยู่นะครับนะ ผมขอหนีดีกว่าครับผมโอเค กำไรก็ให้เลิกเนาะใครชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe แล้วเจอกันใหม่นะครับ วันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย